บายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ สาวนวลก็ขอกราบสบายดีเนาะ มีผู้ใหญ่แนะนำสาวนวลมาอีกแล้วเนาะมีครอบครัวหนึ่งที่ยังทุกข์ยากเนาะขาดเขินเนาะ ก็สาวนวลก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิเข้าไปไถ่ถามเพิ่นเลยเนาะ ว่าเรื่องราวเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะ เพิ่นอยู่จั่งใดเนาะ ตอนนี้ก็สาวนวลก็มาอยู่บริเวณเรือนเพิ่นน่ะเนาะ สาวนวลขึ้นไปไถ่ไปถามเพิ่นเลยเนาะ สวัสดีล่ะ สวัสดีเอ้ย โดยสวัสดี ขออนุญาตขึ้นเด้อ อ้าสมาลมแรงแกงหางแท้เนาะ ลมแห้งอะดี
อ่ะลูกก็หาย
ขออนุญาตปิดก่อน <laughs> ปิดกันปิดกัน
เฮ้ย
อ่าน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  จักเรือนได้นี่นะ
ยังฮอดเดือนทำเดือนไทย
มียิงบ่ อืม โดยเพราะว่าเฮามากายช่วงนั้นหั้นนะกายไปกายมาแบบบ่เห็นเจ้าซุมเจ้าไปไสซะ
นั่นน่ะเอาเข้าห้องหมอกินกอก
ไปห้องหมอ
ตอนคืนนะ
ผู้นี้ผู้น้อยนี่เป็นนะ เออโดยโดยโดย สองคนนี่บ่ลูกเจ้าน่ะ
โดย
เออโดยโดยโดยเอาให้เพิ่นกินนั่นก็ได้กินนมด้วยก็ได้
โอ้ย
กินนมด้วยก็ได้ อืม โดย พากันอยู่สิบ่เอ่ย
เออ
อยู่นี่จักปีได้ซั่นนี่นะ อยู่เฮือนหลังนี้จักปีแล้ว
ฮอดสองปี
สองสามปีแล้วเนาะ
อืม
อืม
เออ
นั่นสมัครน้ำนมเลย เออให้ตัวสมัคร เพิ่นมักปอดขึ้นบ่
อืม
เออ โดยโดยโดย เดี๋ยวเจ้าหังก็มาแต่น้ำพ่อน้ำแม่นี้ เจ้าน่ะ
บ่มีพอ
บ่มีพ่อมีแม่
บ่
จะอยู่บ้านใดซะ
มานั่นนี่แหละอยู่นำนั่น
อยู่บ้านนี้เนาะเจ้าอะเนาะอืมอีด่าคือให้แท้นะ ให้แท้เด้นี่เนาะ
เอ้
เอาให้เพิ่นกินนมก่อนมันอยากนอนไปเจ้า เนาะล่ะเนาะ ล่ะเฮียนเลย บ่ เฮียนน่ะบ่ เออเออ <laughs> เพิ่นฮู้ภาษาอยู่บ่นี่ภาษาลาวฮู้อยู่บ่ เอ้า <laughs> ลุกขึ้นมานะแม่
ตะกูละกัน
เออลุกขึ้นมานะแม่ล่ะ
ตะกู ตะกู
อืมชื่อหยังเจ้าน่ะ
ผู้เอา
ชื่อหยังเจ้าน่ะ จักอยู่บ่ชื่อเจ้าของน่ะ
เอาเลย
นั่นยิ้มแป้นๆน่ะ ผู้น้องก็ให้อืม ยังคือเอาผ้าอันนี้ขังอันนี้ย่านน้ำหมอกตกลงมาบ่ ผ้ายาคูบ่ เออคอน้ำเพิ่นบ่คือเพิ่นให้
อืมขอลายาคู
คอน้ำเพิ่นน่ะเอามาขังไว้ย่านน้ำหมอกตกใส่หัวลูกเนาะ อืม ขออนุญาตเด้อเอื้อยเด้อ ป้าสิ่งของเก็บบ่ได้เก็บไว้บ่คือกองไว้แบบนี้เลย
กองบัดนี้อันนั้น หากมาแต่ห้องหมอหากมาแต่บ้าน
อื ม
บ้านคำพะไน
โดยโดยหังกะมาเนาะ
โดย
ไปปัวผู้น้อยนี่เนาะ
อืม
อืมขออนุญาตเจ้าหน่อยกว่าเจ้าชื่อหยังก็
อาส่วน
อาชวน โอ้อายุจักปีแล้วจ้ะ บ่ฮู้จักเลย
บ่
อ้าบ่ฮู้จักอายุเจ้าของเลย <laughs> อ๋อตะเนาะน่ะ ยังน่ะก็สีกปึ้มนะเพิ่นมีแต่ให้แต่กับให้เนาะ
อืม
บ่สำบายบ่เดี๋ยวนี้นะ
หากะลุกแต่นอน
อืมคือมาให้แท้ล่ะ ส่งเพิ่นก็บ่มีบ่เอ่ยเจ้าน่ะส่งน้อยนะ
บ่
อืมบ่ได้ซื้อให้บ่ เอาแต่อันผ้าสิ้นเนาะขออนุญาตนี่นะผ้าสิ้นบ่เจ้าห่อแล้วนี่
อืม
อื
มี
ม
บ่มีเงินเลยซื่อๆสบาย
ยามหนาวช่ำเนาะ
อืม
เดี๋ยวผัวเจ้าไปใช้ซะ
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ ไปหามาแกงบ่ หามาแกงบ่คือมาหามาค้ามาขาย
หา หาแกง
หามาแกง
อืม
อืมมีอะไรกินเนาะ
อืม
อืม มีไร่มีนาบ่เจ้าล่ะ
บ่
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มีบ่มีนา
บ่มีนาเฮ็ดเลย อืม กินหยังซะซื้อเอาบ่แต่ละมื้อน่ะ
ขอเอา
หาขอ
อืม
หาขออันขอละล่าบ่คือเอาสิ่งของไปแลกไปเปลี่ยน
ขอละลานี่เอื้อย
อืมเพิ่นให้อยู่บ่แหละ
อืม
อืม อยู่แบบนี้เนาะมีสาดมีหมอนเนาะบ่แม่นไม้แป้นแบบผ้าเนาะ ก็เจ็บก็โตแล้ว
โดย
มันก็บ่ได้เพียงเนาะ
อืมไป
บ่คือไม้แป้นหั้นแหละมันเรียบจะว่าบ่ ว่าแหน่จำเป็นแหละเนาะนอนไปซะก่อนเนาะ
อืม
นั่นล่ะ แต่ไผจะนอนอยู่ดุมโตนั่นน่ะโตขี้ดินน่ะ
ปู
ปู่ เพิ่นบ่มีเมีย อืมมาใช้อยู่นำเจ้านี่เนาะอืมปู่ของเจ้าเป็นผัวของ อันน่ะเป็นพ่อของผัวเจ้าเนาะ โดยโดยโดยอืม
โดย
ดุบ่ได้ลมพัดก็ไปบ่ได้เพืองเพียงกันเนาะ
อ่อนๆไทย
อื มนี่ได้อันนี้ฮะเบิ่งสิจับมือก่อนนะ <laughs> ลื้อนี่บ่จับมือก่อนเมือบ่ป้าเมือนำหั่นน่ะรถบ่เมือบ่ไปไปเมื่อกินขนมแซ่บๆป่ะหาคอเข่าอยู่กลางบ้านไปแต่ละมื้อบ่เอื้อย
ไปก็แล้ว
ก็พอได้พอมาพอกินอยู่บ่มื้อนี้ได้สามีบ่เข้ามา
นี่ได้หามาแต่บ้าน
โอ้ขอดนะขอดขาวนะเป็นหอดนะโอ้ยหังขี้ได้ก็โตบ่แม่นได้ยังบ่ได้ฮอดเดือนสิบ่จะว่านะ
บ่
อืมคือขี้ได้ก็โตไอ้ซะ
หาก็อันนั้นอันนั้นเดือนหนึ่งเดือนไผหั่นแหละ
เดือนหนึ่งอันสากลเดือนหนึ่งลาวโอ้ยทันฮอดได้เจ้าก็เว้าไฟได้บัดนี้นะเดือนนี้เดือนสิบสองสากล <laughs> เจ้าหลงแล้วเจ้าลืมได้นี่เฮาเบิ่งเนื้อนางของอีหล่านี่ประมาณอยู่อันอย่างขี้ร้ายสี่ห้าเดือนไปห้าเดือนหกเดือนไปขี้ร้ายก็โตบัดนี้นะแต่ว่าคนใหญ่ไว้ก็สี่เดือนนี่นะอืมนอนได้บัดเป็นปอดบ่จะว่า
ปอดขึ้น
ปอดขึ้น
อืม
นี่น่ะคือโดดิ้นออกทางปากน่ะหันใจยากเลยเพิ่นเนาะอาศัยอยู่นำผัวนี่เนาะเจ้าเนาะดินเด้ซะดินปลูกนี่ปลูกเฮือนนี่
ดินอายหมดบ่มีหาดิน
ดินอ้าย ขอมันอยู่ว่าคือว่าอยู่ถาวรเลย
พออยู่
นี่ใดขอมันอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิให้ออกอยู่บ่ได้
จักอันยันอันนั้นอายอันนั้นหายจังหน่อยอายละลาย
เพิ่นสิให้เจ้าออกได้ออกอยู่บ่หรือว่าเพิ่นให้อยู่
หายอยู่ซื่อๆนะบ่จักก็อายอายนา
อืมเจ้าบ่จัก
อายนาแล้วบ่แม่นอาย
อ้ายน้าอืมเพิ่นให้อยู่อยู่ติเดินบ่กว้างนะ
เออ
เจ้ามาอยู่ชุดนี้เนาะใช้สะเฮือนเพิ่นน่ะ
หั้นเลยเฮือนหลังใหญ่
อืมดังไม้นี่บ่
เออ
นี่หันใจทางปากเด้เนาะ
อืม
เป็นปอดติเจ้าไปกวดแล้วน่ะ
อืม
ปอดจะขึ้นบ่
อืม
อืมเจ้าก็ให้เพิ่นกินน้ำอ้อน้ำอุ่นแหละอาบก็อาบน้ำอุ่นอย่าต้องน้องลูกอย่าต้องน้องน้องสิให้แดดช่องเจ้าได้หั่นน่ะหลังคาเจ้ามันดุแล้วค่ะหลังคาดุแดดแล้วขังแลดอันนี้เนาะขังแดดขังน้ำหมอกเนาะเพนี่เนาะ
โดย
อืมหลังคาดุบ่ได้
อืม
เปิดไปเบิดแหละมันลมมันแห้งเปิดอันนี้เนาะ
เออ
บ่ได้มัดหยังบ่นี่ว่าเออเอาผ้าเพนี่มัดเอาผ้าคู่นี่บ่
บ่ โดย
จะขาดได้เนาะโอเคเนาะเอ้ยเนาะเฮาก็เมื่อก็สิเอาเงินให้เจ้าเด้อพอได้ซื้อข้าวเด้อจักสิบโลกินก่อนเนาะ
โดย
ช่วยเจ้า อ่ะเอาเอ้ยอ่ะ อ่ะสิบเด้อ
ใจเด้อเอ้ย
โดยโดยไปซื้อข้าวเด้อสู่ลูกกินเนาะแต่ว่าเบิดกันเนาะคือสิบ่ได้หลายปานใดดอกเนาะขอดนะ
อืม
ห้าโลห้าพันละบ่แถวนี้นะ
โดย
อืมถูกอยู่เนาะพอได้สิบโลพอได้ มามามาหยังให้สู่ลูกกิน พอได้ต่อมื้อไปอีกเนาะ
โดย
พักผ่อนซะพอได้อันลูกก็บ่สำบายนี่
อืม
โอ้ยเนาะล่ะอันนี้ตื่นแล้วเด้ฮะ ก็ เฮาก็ขอโตละกลับก่อนเนาะขอลาก่อนเด้อ สบายดีเอ้ย
สวัสดี
โดยสบายดีล่ะ เอ้ยสบายดีนกงามจังเลยเนาะ
สบายดี
โอเคถ้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าสภาพเฮือนมันเป็นแบบใดเนาะ นี่ก็เฮือนเพิ่นเนาะก็ อันนี้ก็สิเป็นผ้าผ้าใบตองเนาะ ก็อันนี้ก็สิเป็นผ้าเนาะผ้าแย้มเนาะ ก็เฮือนเพิ่นก็ดุเปื่อยไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลังคาก็เป็นหญ้าเนาะไม้น้อยๆนะ บัดช่วงนี้มันเป็นช่วง ลมเนาะ ก็เปิดไปเบิดเนาะ ก็เพิ่นก็จักอยู่ได้จั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค อันนี้สิเป็นตารางเฮือนเพิ่นเนาะก็เพิ่นแอ้มมัน ให้ปู่ว่านอนทางตารางน่ะ โอ้สบายดีเจ้าน่ะ
สบายดี
โดยโดยสบายดีเจ้าว่านอนทางตารางน่ะ
แม่นละ
โอ้โดยโดย อ่าอาศัยลูกชายเลี้ยงเนาะเจ้าเนาะ
แม่นละ
โดยขออนุญาตได้พอ เจ้าชื่อหยังก่อนนี่น่ะ
กี่แก้ว
กิ่งแก้ว
กี่แก้ว
โดยอายุจักปีแล้วจ้ะ
อายุสี่หกสิบ
โอ้ได้อาศัยอยู่นำลูกชายกับลูกไผ่เนาะ
อยู่น้ำลูก นั่นแหละ
เอออยู่กันสามคน ผู้ใหญ่น่ะหลานสอง เป็นห้าเนาะ
เป็นหนาว
โดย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  เพิ่นเจ้าก็อาศัยลูกแหล้วเนาะ
อาศัยน้ำลูกนั่นแหละเจ็บโซนะ
โดยโดย กินข้าวกินน้ำก็นำลูกเนาะ
เอออยู่น้ำลูกน้ำลานเล่นนะ
โดยเฒ่าแล้วเนาะ
เจ็บโซนี่เบิ่งว่า
โดยโดยโดย
เจ็บโซไปหยังไปเจ็บเจ้าไปหยัง
โดย
ไปใส่บ่ได้เลยอยู่น้ำลูกน้ำลานไป
อืม
เต่า
ได้ก็กินบ่ได้ก็อย่าเนาะ
เออเฮ็ดอะไรไปบ่ได้
โดยโดยโดย
อยู่ไปเป็นมัน กับหลานเขาให้กินก็ได้กิน
โดย
เขาบ่ให้ก็บ่ได้กินคือว่า
โดยโดยโดยก็ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
เนาะ
เบิ่งบ่อนอยู่บ่อนนอนเจ้าน่ะ
เนาะ
อืมเจ้านอนผู้เดียวเจ้าเนาะตารางเนาะ
อืมกับลูกหลานนอนนำ
เออลูกหลานคนใกล้มานอนนำเนาะ
ลูก เออคนไกลก็มาลิ้นก็นอน
เจ้าก็ปูขี้ดินเลยเนาะอันนี้เนาะ
เออ
อืมนอนแบบนี้อยู่แต่ละมื้อน่ะ
โดนอนมื้อนี้
ก็หลับอยู่บ่
เออหลับอยู่
สบายอยู่เนาะ
สบายอยู่
อืมเคยนอนแหละเนาะโดยโดยโดยอืมโอเคก็โอเคเนาะพ่อเนาะเราก็ขอตัวลาก่อนเนาะโดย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 นี่ก็สิเป็นว่าเรือนเพิ่นเนาะก็อาศัยอยู่ห้าคนทั้งหลานน้อยเนาะก็อยู่ที่ตารางนี่ก็สิเป็นปู่เพิ่นเนาะนอนอยู่ในขี้ดินพื้นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นตาสงสารเพิ่นหลายเนาะโอเคโอเคพ่อแม่พี่น้องก็เรือนชานเพิ่นก็นี่แหละสภาพพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากสาวนวลไปเบิ่งสภาพเรือนชานเพิ่นก็เนาะเป็นตาสงสารเพิ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สาวนวลก็คิดหนักหลายเนาะว่าเพิ่นอยู่ได้จั่งใดเนาะเรือนน่ะทะลุเบิดแล้วเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สาวอ่าถ้าบ่ได้ยินเสียงก็เนาะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็ยังบ่มีไมค์เนาะไมค์ติดอันคอเสื้อเพิ่นเนาะก็ก็สิบ่ได้ยินเสียงปานใดเนาะแล้วก็ไม้กันสั่นเนาะถ้าลายหูลายตาก็สาวนวลก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่าไม้กันสั่นก็บ่มีก็สาวนวลก็สิพยายามสู้ต่อไปหั้นแหละก็สิให้มันดีกว่าเก่าเนาะเว้าผิดเว้าบ่ม่วนบ่งามก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะก็เรือนชานก็คือสาวนวลถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นแหละเพิ่นก็ทุกข์ยากขากเขินก็สิอุ้มลูกน้อยๆไปหาเลาะขอข้าวเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะฝากกดแชร์กดไลก์เนาะเป็นกำลังใจให้สาวนวลได้สู้ต่อไปอีกช่วยติดตามผลงานของสาวนวลต่อๆไปเด้อเป็นกำลังใจให้สาวนวลแหน่ขอขอบมกขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวนวลวันนี้ก็สาวนวลขอลาทุกๆคนมาก่อนไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะสบายดีสบายดี
จ้าจ้าจ้า